สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่องเดียฮงรัง และนี่คือตอนที่สามของซีรีส์นี้ หลังแจอีถูกกลุ่มนักเลงดักทำร้าย แล้วฮงรังคนนี้ตามมาช่วยเธอ การต่อสู้ก็เปิดฉากขึ้น ฮงรังเริ่มจากฟันหน้านักเลงที่อยู่ตรงหน้า ก่อนจะทยอยจัดการคนอื่นๆ การเคลื่อนไหวของเขาสมกับเป็นมืออาชีพมาก แต่ก็เสียจังหวะไป เพราะเสียงกระดิ่งจากม้าของศัตรูทำให้ความทรงจำอันเลวร้ายในวัยเด็กผุดขึ้นมา รู้ตัวอีกที นักเลงต้นเรื่องก็นำตัวแจอีไปจากความคุ้มครองของเขาแล้ว นักเลงลากแจอีไปที่ขอบเหวด้วยความโกรธ ตั้งใจจะโยนเธอลงไป แต่หงรังตามตัวเจอเข้าเสียก่อน จึงเปลี่ยนแผนจับแจอีเป็นตัวประกันแทน หงรังโยนดาบในมือทิ้ง แล้วต่อรองขอแลกเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นตัวประกันแทน เกลี้ยกล่อมด้วยผลประโยชน์จนนักเลงคล้อยตาม ยอมปล่อยตัวผลักแจอีอย่างแรงจนเธอล้มขาแพลงไป กว่านักเลงจะรู้ตัวว่าหลงกลหงรังก็สายไปแล้ว อีกฝ่ายเพียงบอกเขาว่าโง่แท้ ก่อนจะถูกถีบตกเหวไป แจอีบ่นกับตัวเองว่าขาแพลงอีกแล้ว แต่ฮงรังคนนี้บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แพลงครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นอีกได้ แผลยิ่งลึกยิ่งยากจะทุเลา ไม่มีแผลไหนที่หายถาวรหรอก ก่อนจะส่งมือให้แจอีลุกขึ้นมา บอกว่าถ้าไม่อยากจับมือจับชายเสื้อเขาไว้ก็ยังดี แต่แจอีไม่ยอมทำทั้งสองอย่าง จึงไม่พูดพร่ำทำเพลง อุ้มเธอแบกหลังแล้วกลับไป มูจินกับพรรคพวกคนจรของแจอีเองก็ตามหาตัวแจอีอยู่ตลอด สุดท้ายจึงพบว่าเธออยู่กับฮงรัง ฮงรังวางแจอีลง แล้วเธอก็เดินเขย่งกลับไปหาพวกมูจิน มูจินสังเกตเห็นขาแจอีจึงอุ้มช้อนเธอจากไป บอกว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แจอีลอบมองไปทางฮงรังที่ยังคงมีสีหน้าเรียบนิ่งเหมือนเดิม ในคืนนั้น แจอียังคงปีนขึ้นไปบนหลังคา เธอกับฮงรังคนนั้นสบตากันอยู่ไกลๆ และมูจินเองก็เห็นภาพนั้น ฮงรังกลับมาบอกผู้ติดตามหูหนวกว่าเรื่องปีศาจผมขาวในรอบนี้มันก็แค่แผนหลอกแจอีให้เข้าไปหาพวกนักเลง ตอนนี้ข่าวลือกับความจริงปนกันจนไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไหนจะสาวใช้คนนั้นที่ถูกฆ่าตายไปแล้วอีก จนถึงตอนนี้จิตรกรก็คงกำลังทรมานใครสักคนเจียนตายเช่นเดียวกับที่ทั้งสองเคยผ่านมา หากจับเจ้าปีศาจนั่นได้ มันอาจนำไปสู่การพบตัวจิตรกรที่คิดว่าอาจเป็นคนใกล้ชิดกับสมาคมการค้าแห่งนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปวันรุ่งขึ้น คนสนิทของมูจินกลับมารายงานเจ้านายว่า ผลจากการตรวจสอบที่เกิดการต่อสู้เมื่อคืน ฮงรังคนนี้แม้จะเป็นยอดฝีมือฮีซู แต่ก็ไม่ได้ฆ่าใครเลย เพียงทำให้บาดเจ็บและปล่อยให้หนีไป ดูเหมือนอีกฝ่ายจะระวังสถานะในสมาคมของตัวเองมาก อีกด้านหนึ่ง องค์รัชทายาทที่กำลังหัวเสียกับการร่างภาพใหม่ บังเอิญพบวงซื้อขายภาพวาดจิตรกรเอกในตลาดเข้า แต่ถูกขัดจังหวะด้วยเด็กคนหนึ่งที่วิ่งมาชนพระองค์ เมื่อสอบถามจนรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่มีที่ไป ก็ชวนให้ไปกับตนเองด้วย ขบวนเสด็จกลับของพระองค์ที่มีเด็กคนนั้นในขบวนอยู่ในสายตาของฮงรัง เมื่อพ่อฮงรังรู้ข่าวการไปบ้านพักอย่างกระทันหันขององค์รัชทายาทก็ตกใจ เรียกตัวฮงรังให้ไปเข้าเฝ้าด้วยกัน บอกว่าให้สำนึกบุญคุณของพระองค์ที่เคยช่วยตามหาเขาไว้ ฮงรังรับปาก แล้วถามเรื่องที่รัชทายาทต้องมาพักในที่ห่างไกลแบบนี้ ได้คำตอบว่าเพราะพระองค์มองว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการวาดรูปที่สุดฮงรังหวนนึกถึงภาพวาดที่เขาเคยเห็นจากจิตรกรคนนั้น หากรัชทายาทคือจิตรกรจริง เขาก็น่าจะจำมันได้ ฮงรังได้เข้าเฝ้าในตอนที่องค์รัชทายาทกำลังวาดรูปเลยแต่ปรากฏว่าพระองค์ไม่ใช่จิตรกรที่เขาตามหาเพราะไม่ใช่คนถนัดซ้ายภาพที่วาดก็มีลักษณะแตกต่างกันอีกทั้งเด็กที่ถูกพาตัวไปก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ดีด้วยเขาบอกกับผู้ติดตามหูหนวกของตนว่าดีแล้วที่ไม่ใช่เพราะหากจิตรกรไปถึงเชื้อพระวงศ์จริงทุกอย่างคงจะยิ่งยุ่งยากเข้าไปใหญ่ฮงรังรู้ตัวว่าแจอีลอบสะกดรอยตามเข้ามาจึงบอกให้ผู้ติดตามวางใจแล้วเดินนำไปก่อนได้เลย ด้านพ่อของฮงรังที่ยังคงสนทนากับรัชทายาทนั้นบอกว่าจิตรกรเอกที่พระองค์เพิ่งได้ยินชื่อมานั้นเป็นคนดังก็จริงแต่เป็นในทางที่ไม่ดีเพราะเป็นคนติดฝิ่นติดเหล้าติดหญิงชอบวาดภาพสัตว์แล้วยังใช้ศพคนจริงๆมาเป็นต้นแบบแต่ว่ากันว่าภาพนั้นมีพลังอัศจรรย์ถึงขั้นชี้เป็นตายมนุษย์ได้นั่นทำให้ภาพวาดของเขามีราคาพอกับบ้านหลายหลังองค์รัชทายาทกลด่าจิตรกรคนนี้อย่างออกรสบังอาจทำให้ศิลปะแปดเปื้อนถึงเพียงนี้ได้อย่างไรแต่เมื่อพ่อฮงรังถามหาวิธีจัดการเขาพระองค์ก็บอกว่าจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก่อนจะหันกลับไปมุ่งมั่นกับการวาดภาพต่อ ตัดกลับไปที่ฮงรังกับแจอีแจอีที่รู้ตัวว่าโดนสะกดรอยตามกลับนั้นหันไปเผชิญหน้ากับฮงรังที่เธอสงสัยทั้งสองโต้เถียงกันเล็กน้อยเรื่องการถูกสะกดรอยตามโดยอีกฝ่ายฮงรังบอกว่าเพราะตัวเองตามแจอีไปเมื่อคราวก่อนแจอีถึงได้ยังไม่ตายแถมยังยอมรับข้อกล่าวหาจากแจอีแบบโต้งๆว่าตามไปเพราะอยากซื้อใจให้เชื่อว่าเป็นตัวจริงแล้วเดินจากไปทว่าแจอีเรียกตัวเขาไว้ก่อนบอกว่ามีอะไรจะให้มันคือสารพัดหนอนแมลงที่ทำให้ฮงรังตกใจจนปัดทิ้งและหันหนีแต่แจอีก็โดนอีกฝ่ายแก้เผ็ดหลอกวางใบไม้แล้วบอกว่าเป็นตั๊กแตนให้ตกใจไปด้วยอีกคนฮงรังหยิบด้วงตัวหนึ่งที่แจอีใช้ขึ้นมาแล้วบอกว่าจะลองเลี้ยงดูปฏิกิริยาของเขามันชวนให้แจอีนึกถึงฮงรังในวัยเด็กที่กลัวหนอนแมลงพวกนี้ไม่ต่างกันเลยไหนจะขากลับที่เขาดูสะเทือนใจตอนเห็นเด็กคนหนึ่งเรียกหาแม่อีก ส่วนมูจินที่ยังคงพยายามจับโป๊ะฮงรังคนนี้ต่อไปก็เข้าหาลูกพี่ลูกน้องและเพื่อนวัยเด็กคนหนึ่งของฮงรังเขาบอกว่าฮงรังน่ะเป็นคนซื่อและขี้ขลาดใครๆก็พากันเอาอกเอาใจมูจินบอกตามตรงว่าเขากำลังสงสัยว่าฮงรังในปัจจุบันอาจไม่ใช่ตัวจริงเพื่อนคนนั้นจึงเสนอให้ทดสอบโดยการทำบางอย่างในวันเกิดของฮงรังที่กำลังจะมาถึง ในคืนนั้นแจอีลองทดสอบอีกครั้งด้วยการยกมือขึ้นทำท่าป้องส่องไปทางฮงรังถามว่ามองเห็นเธอไหมฮงรังไม่ได้ตอบแต่ดูคล้ายจะนึกอะไรขึ้นมาได้เพราะเขากำลังยกมือขึ้นทำท่าบางอย่างตอบเธอแต่ก็ถูกมูจินเข้ามาขัดจังหวะเข้าเสียก่อนเมื่อฮงรังจากไปแล้วมูจินก็บอกแจอีว่าเธอไม่ต้องสับสนเรื่องนี้อีกต่อไปเพราะอีกเดี๋ยวเขาก็จะเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้ว่าฮงรังนี้คือตัวปลอม เมื่อวันเกิดของฮงรังมาถึงระหว่างที่เหล่าคนรับใช้กำลังชุลมุนกับการเตรียมงานกันอยู่หนึ่งในนั้นก็แอบไปสับเปลี่ยนขวดบางอย่างในห้องครัวอีกด้านหนึ่งลูกพี่ลูกน้องเพื่อนวัยเด็กของฮงรังก็เข้ามาทักทายเจ้าตัวและแจอีเขาพยายามเกาะแกะและพูดจีบแจอีแต่ก็ถูกฮงรังเข้าไปจับแยกอย่างเย็นชาทำเอาลูกพี่ลูกน้องคนนี้ทักว่าเปลี่ยนไปซะเยอะเลยจนนิสัยติดตัวก็อาจเปลี่ยนไปเหรอทิ้งความแคลงใจไว้ให้แจอีรวมถึงฮงรังคนนี้ด้วย ในงานวันเกิดของฮงรัง บรรดาหัวหน้าพ่อค้าพากันต่อคิวนำของขวัญล้ำค่ามามอบให้ แม่ของฮงรังกล่าวยินดีด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหันไปแซะมูจินผู้เป็นลูกชายบุญธรรมว่าหัวหน้าใหญ่เตรียมของมาไม่ทันละสิ แต่มูจินบอกว่าเขาเตรียมมาแล้ว ก่อนจะให้คนสนิทถือกล่องดำยาวปริศนาเข้ามา ฮงรังเปิดดูและพบว่ามันคือธนูพร้อมลูกศร เขาหยิบมันออกมาท่ามกลางความตื่นตะลึงของทุกคน มูจินให้เหตุผลว่าแทนที่จะให้เครื่องเขียนหรือเครื่องประดับที่ฮงรังน่าจะไม่คุ้นเคย สู้ให้ของแบบนี้ไปดีกว่า มันทำมาจากเขาของวัวดำที่เป็นของหายาก ฮงรังบอกว่าขอลองหน่อย ก่อนจะเล็งธนูไปทางมูจิน ทำเอาทุกคนใจหายแวบ แต่เขาก็ไม่ได้ยิงมันออกไป บอกว่าคงต้องฝึกให้เข้ามือก่อน จะได้ไม่ทำร้ายเจ้าของ มูจินบอกว่าขึ้นอยู่กับตัวฮงรังแหละ เพราะเขาวัวดำมันแข็ง ยากที่จะคล่องมือ สิ่งที่ตามมาจากนั้นคือเสียงตวาดของพ่อฮงรัง ก่อนจะตัดบทให้รีบยกสำรับอาหารเข้ามา เหล่าคนรับใช้ยกสำรับอาหารเข้ามา ในนั้นมีเหล้าทับทิมตามแผนของลูกพี่ลูกน้องฮงรังและมูจินที่แอบสับเปลี่ยนไว้ก่อนหน้านี้ หลังเห็นว่าฮงรังดื่มมันเข้าไปแล้ว ลูกพี่ลูกน้องก็ออกมาตีโพยตีพายใหญ่ว่าให้รีบตามหมอมา ฮงรังมีอาการแพ้ทับทิม พวกเขาเคยแอบดื่มเหล้าทับทิมด้วยกันตอนเด็ก แล้วฮงรังมีอาการลมพิษขึ้นทั่วหน้า แต่ไม่กล้าบอกความจริงกับผู้ใหญ่เพราะกลัวถูกดุ ลูกพี่ลูกน้องเล่นใหญ่รำเลิกความทรงจำกับแม่ฮงรัง ที่หมอเคยถามลูกตัวเองวันนั้นว่าไปกินอะไรแปลกๆมาหรือเปล่า และถามแจอีว่าเคยเห็นฮงรังข้องแวะกับทับทิมไหม แต่จนถึงตอนนี้ฮงรังกลับยังดูไม่เป็นอะไรเลย มันชัดพอที่จะทำให้ทุกคนคิดว่าฮงรังที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ตัวจริง ฮงรังเพียงก้มหน้านิ่งไม่พูดจาอยู่นาน แต่ที่คอของเขาเริ่มมีผื่นแดงลามขึ้นมา ร่างกายของเขากำลังถูกลมพิษเล่นงานเข้าจริงๆแม่ของฮงรังเข้าใจว่านี่เป็นฝีมือของแจอี จึงพานโกรธหยิบของปาใส่ และใช้คนไปเอาก้านท้อมาหวังบอยตีขับไล่ผีในตัวแจอี แจอียอมรับว่าเธอทำจริง เพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่านี่เป็นฮงรังตัวปลอม มูจินพยายามเข้าไปช่วย แต่แล้วสาวใช้คนหนึ่งก็ชิงสารภาพว่าเป็นคนสับเปลี่ยนขวดเหล้าเข้าเสียก่อน ผลคือโดนแม่ฮงรังลากไปโบยร่วมกับแจอี แต่สุดท้ายเรื่องก็จบที่ฮงรังเข้าไปรั้งแม่ของตนไว้ บอกว่ารู้สึกไม่คุ้นชินกับแม่ที่เป็นแบบนี้ นางจึงยอมสงบลงตอนกลางคืน มูจินยังคงไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เขาเห็น มองว่าฮงรังตัวปลอมคนนี้ต้องมีลูกไม้อะไรแน่ๆ แต่ถูกแจอีแย้งว่าฝ่ายที่เล่นลูกไม้น่ะคือมูจินต่างหาก เธอจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าตอนเด็กเคยได้กินทับทิมร่วมกับฮงรัง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจริงเท็จแค่ไหน หากสิ่งที่เธอจำได้เป็นความจริง เขาก็คือตัวปลอม แต่หากสิ่งที่ลูกพี่ลูกน้องพูดเป็นความจริงแล้วก็ฮงรังตัวจริงก็จะต้องตายไปเพราะมูจิน อีกด้านหนึ่งคนสนิทบอกพ่อของฮงรังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้จะยิ่งทำให้บรรดาหัวหน้าพ่อค้าเทใจไปให้ฮงรังมากกว่ามูจินลูกบุญธรรมที่เขากำลังผลักดันอยู่ มูจินอาจจะตกที่นั่งลำบากได้พ่อของฮงรังมองไปทางมูจินที่อยู่ไกลๆก่อนจะให้คนสนิทไปบอกให้ร้านเครื่องศิลป์แห่งหนึ่งเตรียมของไว้ ระหว่างที่แจอีกำลังหลับ เธอฝันย้อนไปถึงเหตุการณ์สมัยเด็กที่หลอกให้ฮงรังกัดเกาลัด แล้วดึงฟันน้ำนมของเขาออกมา บอกว่าต้องไปโยนใส่หลังคาจะได้มีฟันใหม่งอก แต่ฮงรังดูไม่อยากให้ทำแบบนั้น เขาเล่านิทานเกี่ยวกับหนูนาที่ไล่กินเศษเล็บของชายคนหนึ่ง จนกลายร่างมาเป็นคนที่หน้าตาเหมือนกันได้ แจอีในตอนนั้นบอกว่าถ้ามีฮงรังสองคนก็ดีสิ จะได้ให้คนหนึ่งไปอยู่กับแม่เขา ส่วนอีกคนมาอยู่เล่นกับเธอได้ แต่ฮงรังแย้งว่าเกิดแจอีแยกไม่ออกว่าใครเป็นตัวจริงขึ้นมาเขาจะทำยังไง แจอีสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่พบว่าคราวนี้เธอไม่ได้หายใจติดขัดเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ก่อนจะเห็นเงาของฮงรังที่เธอสงสัยอยู่อีกฟากของประตู เขาบอกว่าตรงหน้าของเธอมีกับแกล้มอยู่ เขาจะอยู่ตรงนี้ เรามาดื่มด้วยกัน นั่นทำให้แจอีตกใจว่าอีกฝ่ายจะมากินเหล้าอะไรตอนนี้ ฮงรังบอกว่าเขาเสียใจที่แจอียังไม่เชื่อว่าเขาเป็นน้องของเธอสักที ถึงต้องให้กินอะไรแบบเมื่อตอนกลางวันไป แต่เขาเองก็ไม่ได้พยายามจะเป็นน้องของพี่แบบเธอหรอกนะ การต้องมาคอยพิสูจน์ว่าตัวเองคือตัวเองมันหดหู่ ถึงอย่างนั้นก็ชินแล้วกับการต้องพยายามเป็นใครสักคน แจอีถามกลับเรื่องความพยายามในการมีตัวตนนั้น ฮงรังบอกว่าเขาน่ะมันตัวคนเดียว ไม่ได้เป็นลูก เป็นน้อง เป็นญาติ หรือแม้แต่เป็นเพื่อนบ้านของใครเลย ราวกับหล่นมาจากที่ไหนสักที่ ไม่ได้เกิดมา ก็เลยพยายามกับการหาพรรคพวก หรือแม้แต่เป็นดาบให้คนอื่น แต่นั่นกลับทำให้เขาได้เป็นศัตรูของใครๆไปด้วย เพราะใช้ชีวิตแบบนั้นมาตลอด แล้วจู่ๆก็ได้กลายเป็นลูกของใครสักคนแล้ว ดันกลายเป็นคนของตระกูลใหญ่อีก ก็เลยคาดหวังว่าจะได้เป็นน้องของใครสักคนไปด้วย เขาจะพยายามกับเรื่องนั้นต่อไปแล้วกัน แจอีถามถึงแผลที่ฮงรังเคยเป็นว่าหายแล้วหรือยัง ก่อนจะย้อนคำพูดของเขาที่บอกว่าไม่มีแผลใดที่หายได้ถาวร แต่ไม่ว่าฮงรังที่อยู่อีกฟากของประตูจะเป็นน้องชายเธอจริงหรือไม่ ก็ไม่อยากให้เขาต้องเจ็บปวดกับแผลนั้นมากไปกว่านี้ ก่อนเธอจะลูบแผลจากการถูกโบยตีที่เพิ่งได้มาจากแม่ของฮงรัง สิ่งที่นางเอกแจอีเข้าใจนั้นถูกต้องมาโดยตลอด ฮงรังคนนี้ไม่ใช่น้องชายของเธอ แต่เป็นพระเอกตัวปลอมที่แทรกซึมเข้ามา เขาออกไปพบกับใครสักคนกลางดึก มองขวดพิษที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ แล้วถามคนที่รอเขาอยู่ว่า หัวหน้ารู้เรื่องโรคลมพิษของฮงรังตัวจริงได้ยังไง ในงานวันเกิดของฮงรังนั้น แท้จริงแล้วพระเอกตัวปลอมคนนี้แอบทาพิษยางรักเพื่อตบตาทุกคนว่าแพ้ทับทิม แต่ใครสักคนนั้นเพียงบอกว่าให้ระวังการใช้มันไว้ จนกว่างานจะสำเร็จ ห้ามให้ใครจับได้เด็ดขาดว่าพระเอกคือตัวปลอม และตอนที่สามก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ